ด้วยความที่มีคนทวง lottery พี่เดว่าจะโชว์เมื่อไหร่งวดนี้
อ๋ออัดคลิปวันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งให้ทอฝัน
ทำคลิป พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นให้นะคะพี่เดย์โชว์ lottery แล้วบอกสีเสื้อหรือยัง
อ่าครับ ใช่ครับใช่ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกตอนช่วงช่วงท้ายครับผม
อ่า ยังดูไม่ถึงพันวิวเลยไม่เป็นไรโค้งสุดท้ายดูเท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะบางคนก็เอาลูกปิงปองไปตีความเองก็
ครับผม ครับ ครับ
ก็แล้วแต่นะคะบางคนเก่งกว่าทอฝันก็ได้นะคะอ่ะลูกปิงปองที่พี่เดย์หมุนได้นะคะคือห้าหกหรือห้าเก้า นะคะน้องให้หกชอบเป็นเก้าน้องให้เก้าชอบเป็นหก่กระดกหัวไปมานะคะ
ครับ ใช ต้อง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 คอยดูนะ
แล้วหกก็ยังเป็นหนึ่งไทยได้นะคะ อ่าอาจจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้นะคะแต่เพอิญโค้งแรกไม่มีห้าหนึ่งหนึ่งห้านะเพราะทอฝันเอาตรงๆเลขมันเยอะแล้วก็เลยลืมเขียนเดี๋ยวมาดูว่าโค้งสุดท้ายมีไหมหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ
ครับ อ่า
อ่าเพราะบางคนบอกว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าทอฝันฝันว่าทอฝันเนี่ยมีอวัยวะเพศชายยืดออกมาทั้งที่ตัวเองเป็นผู้หญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เดย์เป็นผู้หญิงโดยกำเนิดนะคะอ่าแม้ว่าเสียงจะแหบไปบ้างหรือใหญ่ไปบ้างนะคะแต่ว่าเป็นผู้หญิงแท้โดยกำเนิดนะคะนะคะทอฝันไม่มีงูนะคะแต่ว่าฝันว่าเห็นมีเดือยออกมาแล้วก็ใช้มือเนี่ยใช้นิ้วทั้งห้าเนี่ยจับ
อืม
เออใช้นิ้วทั้งห้าจับก็บางคนก็บอกว่าไอ้ไอ้นั่นน่ะก็เป็นเลขหนึ่งก็ได้มือห้านิ้วก็เป็นห้าก็เป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้าน้องให้ห้าหกห้าเก้าไปถึงเป็นหนึ่งไทยหรือเปล่าแต่ในกระดานนั้นนะมีเอาเอากระดานเอากระดานไว้บอร์ดมาดูสิกระดานกระดานไว้บอร์ดค่ะทอฝันเขียนแล้วห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ อ่าแต่ว่าโค้งแรกไม่มีห้าหนึ่งหนึ่งห้าแต่ว่าไอ้นั่นของผู้ชายมันเป็นเลขหกเลขเก้าได้ไง
ครับ
มันเหมือนกับกระปูของผู้ชายมันมีเนาะเนี่ยมีนะคะ อ่าทอฝันเขียนแล้วนะคะอันนี้คือในกระดาษในกระดานมีห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้ากับห้าหนึ่งเพราะว่าทอฝันบอกว่าหกหรือเก้าเป็นหนึ่งไทยได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เนี่ยเป็นเลขหนึ่งได้นะก็จับคู่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้
ครับ
นะคะอืมแล้วฝันคืนเดียวกับที่ฝันเห็นเลขศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าด้วยนะที่แบบมีอะไรออกมาจาก
ครับ
มิจิของตัวเองอะนะคะ
ผมบอกเลยนะเวลาฝันแบบสัปปะดี้สัปปะดนเนี่ย
อืมมีโอกาส
มันจะชอบถูกใช่
อ่าแคปลูกปิงปองไปก่อนค่ะห้าหกหรือห้าเก้านะกระดกหัวด้วยนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูโค้งแรกก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้จะสรุปโค้งแรกให้เหลือโค้งสุดท้ายให้เหลือสี่ตัวหลักๆพอนะคะแต่ไม่รับประกันว่าจะออกนะคะบางทีอาจจะมาในโค้งแรกแล้วก็ได้ใช่ไหมคะพี่เด
ใช่ครับ
อ่ะโค้งแรกค่ะเลขเยอะนะคะ แล้วก็มีเลขฝันด้วยหกตัวเรียงเลขฝันฝันเมื่อวันที่แปดกุมภาค่ะ ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าหรือศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าห้าค่ะ อันนี้ให้แคปโค้งแรกไปก่อนนะคะ หกห้าเก้าห้า หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็แปดสามสามแปดค่ะแล้วก็เลขรองมีหลายตัวเลขรองเยอะมากเลยสามหกสามเก้า สามห้าสามเจ็ด หกหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หกสองเก้าสองซึ่งคะแล้วแต่นะคะว่าที่เราพออกเก้าสองใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะอันนี้แคปไว้นะคะเวลาแคปสิบวินะคะอันนี้คือโค้งแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อ่าสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าแคปค่ะสี่สามสองหนึ่งศูนย์ค่ะอันนี้สำหรับโค้งแรกซึ่งเลขมันเยอะนะคะ
ครับ
แต่จริงๆไม่เยอะหรอกถ้าจะซื้อแค่วงกลมข้างบน
ครับ
นะคะเพราะเราลุ้นให้มันออกหกห้าเก้าห้าอยู่สังเกตดูว่าแผ่นแรกไม่มีหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพราะอะไรคะเลขมันเยอะแล้วทอฝันก็ลืมเขียนด้วยนะ
ครับ
<laughs> ลืมเขียนด้วยแต่ในกระดานในกระดานไว้บอร์ดมีหนึ่งห้าอยู่นะคะอ่าเพราะว่าตีความว่าหกหรือเก้าเนี่ยเป็นหนึ่งไทยได้นะคะก็ลองเขียนเลขหนึ่งไทยดูสิคะ แล้วนี่ก็คือเลขฝันค่ะ ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าถ้ามันออกอย่างนี้เป็นข้างบนรางวัลที่หนึ่งเลยถือว่าทอฝันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยในโลกเลยที่ฝันเห็นรางวัลที่หนึ่งหกตัวเรียงซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะถ้าถ้ามันออกมาตามนี้มันก็คือกรี๊ดลั่นเลยค่ะก็แสดงว่าโหยทอฝันคงร้องไห้เนาะ
ครับ อ่า
โอ้แบบร้องไห้ลั่นเทวไลยแน่นอนเลยเพราะว่าโหยคนบ้าเลยจะฝันเห็นหวยหกตัวเรียงแล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะเออศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้านะคะตรงนี้ห้าเก้าห้าอย่าลืมกระดกหัวด้วยอันนี้คือเลขสำหรับความฝันนะคะแต่เฟิร์นว่าหมุนปิงปองออกมาเป็น เลขฝันพอดีอภิเดชถือหน่อยชูหน่อย อ่าเดี๋ยวพอพูดอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะอ่าถูโชว์ค่ะว่ามันเป็นตรงกันพอดีเผื่อบางคนเพิ่งได้ดูนะคะ อ่า ไหนคะอ่ะ เนี่ย อ่าหามุมกล้องดีๆค่ะ อ่าหามุมกล้องดีๆ
นั่นแหละห้าหกกันแหละเออดูไปเหอะเป็นห้าหกดูให้มันเป็นห้าหกแหละเออ
อ่า ห้าหกห้าเก้านะคะเอามันหมุนตรงกันกับพอดีกับเลขฝันของทอฝัน
เออ อืม
อ่าเนี่ยนะอ่านะคะ อ่าบางคนเล่นศูนย์สามสามศูนย์ก็ได้นะแล้วแต่นะกระดกไปกระดกมากลับไปกลับมานะคะหกห้าเก้าห้าห้าหกห้าเก้านะคะอ่ะอันนี้คือของแรกวันนี้มันจะสมารุปสรุปเลขชอบต้องบอกว่าเป็นเลขที่ทอฝันชอบอย่างเดียวแต่ไม่รู้พี่เดชอบอะไรต้องไปดูใน lottery พี่เดซึ่งจะลงคลิปให้พรุ่งนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ เขียนเป็นวงกลมให้เราเราจะเริ่มจากระดับที่สี่สามสองหนึ่งเลยนะคะ ระดับที่สี่สามสองหนึ่งค่ะอ่ะมาค่ะ ระดับที่สี่ทอฝันตามต่อค่ะใบแปดสาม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 สามแปดมาสามงวดมาสองงวดเรายังไม่เข้างวดนี้ตามต่อค่ะ
ครับ
มันชอบมาในงวดที่ไม่ได้ตาม แปดสามค่ะระดับที่สี่ค่ะ อ่าต่อมาระดับที่สามเลยนะคะ
อ่าเพื่อความรวดเร็วเลย
เดี๋ยวดูที่จดไว้ก่อน กลัวกลัวข้าม จดไว้ในไหนก็ไม่รู้ อ่ะอยู่ไหนแล้วก็ไม่เป็นไรจำได้
เออจำได้ก็เขียนไปเลย
นะคะ นี่ค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะโค้งแรกไม่มีมีในโค้งสุดท้ายนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะระดับที่สามเพราะว่าบางคนบอกว่าทอฝันฝันนะเห็นอ่า คือตัวเองเป็นผู้หญิงแท้โดยกำเนิดใช่ไหมคะแต่ว่าฝันเห็นว่ามีนั่นของผู้ชายยื่นออกมามันก็เป็นเลขหนึ่งได้แล้วก็ใช้มือห้า มือเนี่ยจับจับไว้นะคะจับไว้ในความฝันนะเออก็งงมากบางคนก็เป็นหนึ่งแล้วก็ห้าเลยตรงๆเลยเพราะว่าหมุนออกมาเป็นห้าหกนะห้าหกหกอาจจะเขียนเป็นแบบมวลๆกลมๆเหมือนเลขหนึ่งไทยเนาะน้องอาจจะหมายถึงว่าเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหรือเปล่าก็เลยเขียนระดับที่สามค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งต่อมาระดับที่สองค่ะด้วยความรวดเร็วค่ะ ขอยกให้เลขนี้ค่ะอยู่ในความฝันค่ะ
ครับ
ศูนย์สามค่ะเป็นเลขในความฝันไงก็ศูนย์สามศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์สามศูนย์
ว้าว ครับ
สามตัวหน้านะศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้านะก็จัดระดับไว้เป็นระดับที่สองค่ะ อ่านะจะได้บางคนบอกว่าจะได้เลขน้อยลงนะคะ อ่ะต่อมานะคะระดับที่หนึ่งเลยค่ะ ระดับที่หนึ่งทุกคนก็ลุ้นอยู่แล้วก็ขอให้เป็นเลขปิงปองแล้วนะกันนะคะ อ่าเราเขียนอะไรนะหกห้าหรือห้าหกนะในใบแรกอะหกห้าใช่ไหมคะอันนี้ก็เขียนตามเลยค่ะหกห้าเก้าห้าค่ะระดับที่หนึ่ง ขอปากกาแดงนะคะ ขอปากกาแดงนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะอ่านะคะ แคปไว้นะคะตั้งใจแคปดีๆนะคะใบนี้คือคือโค้งสุดท้ายนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งลืมเขียนโค้งแรกก็ลืมเขียน อันนี้ค่ะแคปไว้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่งค่ะคือเลขหกห้าเก้าห้าแต่ว่าอันดับที่หนึ่งดันมีสองตัวเนาะเพราะว่ามันหกกับเก้านะกระดกหัวกันไปก็กลายเป็นว่ามีห้าเลขนะคะพี่เด
ครับผม
มีห้าเลขก็คือหกห้ากับเก้าห้าอยู่ระดับเดียวกันคือระดับที่หนึ่งระดับที่สองก็คือศูนย์สามสามศูนย์กลับเอาเองนะคะแล้วก็ระดับที่สามก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะโค้งแรกไม่มีมีในโค้งสุดท้ายค่ะแล้วก็ระดับที่สี่คือแปดสามสามแปดค่ะ
ครับผม ครับผม
อ่าชอบไหมคิดว่าจะมาเลขอะไรถ้ามาจริงมาเลขอะไรโหวตค่ะโหวตค่ะ ใครชอบเลขหกห้าเก้าห้าก็บอกว่ารวยหกห้ารวยเก้าห้าใครคิดว่าศูนย์สามสามศูนย์จะมารวยศูนย์สามสามศูนย์ค่ะเพราะปีที่แล้วศูนย์ออกทั้งปีเลยใช่ไหมคะปีนี้จะโผล่มางวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะมีศูนย์อีก
น่าคิดน่าคิด
ศูนย์กับสามนะคะสามศูนย์ศูนย์สามอาจจะมาบนหรือมาล่างก็ได้เพราะว่าอ่าทอฟันฟันเห็นเลขหกตัวเองคือศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าค่ะระดับที่สองคูณศูนย์สามค่ะแล้วก็ระดับที่สามค่ะคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะแล้วก็ อันดับที่สี่คือแปดสามสามแปดนะคะก็ใบเป็นงวดที่สามแล้วไม่ได้แปดสามสามแปดใบมาสองงวดไม่ออก นะงวดแรกที่ทอฝันไปซื้อ lottery ก็ไม่ออกแปดสามสามแปดก็ไม่ออกเลยนะคะ
ครับ
งวดที่แล้วก็ยังใบอีกก็ก็ไม่ออกนะงวดนี้ก็เลยใบไประดับที่สี่เจ็บใจใบจนกว่าจะออก
<laughs>
<laughs> นะคะอ่ะนี่ค่ะมีแค่สี่ลำดับเท่านั้นแล้วแต่ดูนะคะแต่ดูโค้งแรกใครมีทุนเยอะซื้อตามโค้งแรกเลยเอามาดูใหม่
ครับผม
อันนี้คือโค้งแรกค่ะ เลขเยอะไหมโค้งแรกสังเกตดูว่าสี่ลำดับบนจะตังก็จะเหมือนกันกับสี่ลำดับในโค้งสุดท้ายนะคะแต่ว่าเอาหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดออกพี่เด
ครับ
เปลี่ยนเป็นหนึ่งห้าแทน
ครับ
อ่านะใครดูเป็นนะคะใครดูเป็นก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งห้าแทนนี่คือโค้งแรกเลขเยอะนะคะ โค้งแรกนะคะอ่าแคปไว้โค้งแรกนะคะ แโค้งแรกก็มีเลขรองทอฝันเอาเลขรองลงบนเลยเห็นไหมพี่เด
ครับ
ไหนๆมันก็ลองแล้วถ้าน้องจะให้ก็ควรจะต้องให้ในสี่วงกลมแรกเนาะถ้าเลขรองก็เอาออกหมดเลยทั้งแผงสามหกสามห้าสามเจ็ดเอาออกหมดเลยค่ะเคลื่อนหกหนึ่งหกสองเก้าสองเก้าหนึ่งเอาออกหมดเลยเรียบเลยแต่ว่าถ้ามันจะออกเลขรองก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าน้องจะให้ก็ควรจะต้องมาเนี่ยสี่ตัวบนนะถ้าน้องจะให้นะคะแล้วแต่ถ้าเกิดใครไปซื้อเลขรองในโค้งแรกถ้าถูกก็โชคดีด้วยนะยินดีด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดใครงบน้อยซื้อตรงตามนี้ค่ะ อันนี้สำหรับคนงบน้อยโค้งสุดท้ายค่ะ นะคะแปดสามระดับที่สี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งระดับที่สามแล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์ระดับที่สองแล้วก็ระดับที่หนึ่งค่ะหกห้าเก้าห้าค่ะอ่าสลับกัน
ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็คือสี สี สีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็คือสีแดงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินส่วนใครนะครับที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มชุดเครื่องแบบทำงานชุดทำงานนะครับที่เป็นสีอื่นเราก็แก้เคล็ดด้วยการนำสีแดงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินที่เป็นสีทาปากสีทาเล็บนะครับสีทาตาสีทาแก้มที่คาดผมกิ๊บกระเป๋าเข็มขัดรองเท้าได้หมดเลยนะครับเพื่อเอามาใส่เอามาเสริมในร่างกายของเราเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับให้ทุกคนโชคดีนะครับ